กองลบอะ
เออกองแบบสะบัดชัยอะ
กองกูคือกองแตก after school นะ
คำเบาก็ด่าพอมาเหมือนเดิมเอ้า
คำ
MV ไม่จุยซี่อีก
เอออีดอกเกิดเป็น ITZY นี่มันมีเวรกรรมจริงๆ
ก็เป็นแฮชแท็กว่าเกิดเป็น ITZY มันเหนื่อย
มึงจริงหัวคลิปวันนี้ ITZY มันเหนื่อย
안녕하세요 สวัสดี
안녕하세요 สวัสดีครับ
ครับ
ITZY ยังไม่เจีย
ยังไม่เสีย
ITZY บาดแจ๋วไม่ทอดทิ้งค่ะ
พี่สาวอย่าทอดทิ้ง ITZY
ไม่ทอดทิ้ง
ใช่ เรามา react ITZY ในเพลงญี่ปุ่น
อืม
ชื่อว่าเพลง
ลิงโ
ริงโก้
Ringo
ก
Apple
อ่า
อ๋อเหรอมันแปลว่าแอปเปิลเหรอ
เนี่ย Ringo แปลว่า
อ๋อ
แรงม
Apple
ไม่รู้
าก
ใช่
ตอนแรกไม่รู้ว่ามันคือเพลงใหม่หรือเพลงเก่าหรือเพลงในอัลบั้มหรืออะไรเงี้ยแล้วพอเข้าไปฟัง
เออ
pause แป๊บนึงแล้วก็ถามพี่ว่าเรา react ไหมอะไรเงี้ยพอ
จะ react ไหมเออ
ก็ต้อง react
ขึ้นตอนนี้ขึ้นอยู่
จริงเหรอโอ้โห
ถึงว่านั่งตัวงอเลยอะ
ไปดูเลยดีกว่า
เลย
ใช่
Fresh Eye สุดๆ ตอนนี้เพราะนี้ก็อั้นมาอยากดูมาหลายวันแล้วไป
อืม
3 2 1ไอ เด็กน้อย
เหมือนเด็กน้อยในทีทีเลยอะเอาละทีทีอุ้ยนั่นไงแอปเปิล
อันนี้ Apple
ตุยเย่
อ้าว
ฮะ
อ๋อ Snow White
แอปเปิลกลายเป็นดาบอะไรเงี้ย ฮะ
อ่า
เป็นไง ไม่ทอดทิ้ง ITZY แน่นอน
โห ดนตรีมันแบบ กองลบมากอะ ว้าว อุ้ยเราชอบที่เขาสวิช
โอ้ยเสียง
แต่ภาษาดูไม่ได้เหมือนญี่ปุ่นมากนะ
จริง
เออ
เป็นสไตล์พี่กุยเลยนะปะ
อ่ะเมื่อกี้ดาบในนิทาน
เออ
โอ้
เป็นไงล่ะ
โอ้ my god
แล้วเสียงสูงอะ
มาก โอ้ my god
เออจริงภาษาเหมือนไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นเลยอะ
นี่ลุ้นนะว่าใครยืนกลางนี่ดูไม่จบดูไม่จบตอนนั้นนะ
ตอนจบใช่ไหม
โอ้ my god ฉันชอบท่อนนี้
แค่นี้พอน้อยแต่มาก
กวนตีนมาก จริง ว้า
โอ้
ว้า
ซีน
เสียงสูงจริง
เออ acting หน่อย เนี่ยท่อนที่ขึ้นฮุกอะแบบเสียงสูง
มันท่อนเอ๊ะนิดนึงอ่ะ
และเป็นเสียงเต็มอะ เนี่ย
เออ
อ๋อริงโก้เขากินมันเป็นท่ากินแอปเปิ้ล
กินแอปเปิ้ล เสียงสูงมาก So bring me ring ring
โอ้ย
เฮ้ยแต่ฉากหลังเมื่อกี้เหมือนจีนี่เลย
เอา แอป จะเป็นแอปเปิลเป็นแอปเปิลแอปเปิลกับแกน
แอปเปิล โอ้ปากสวยมาก ombre
แต่งหน้าสวยสุดๆ ombre สวยสุดๆแก้มเกิมอะไรสวย
จริง
ต้นไม้เดียวกับนี่นะ Apple ของ G Friend
เออ
ยืมมา ใครเป็นคนยื่นมือไปเด็ด
แชร์ระยองปะไม่รู้ เออกินไปลูก
โคตรสูง
ขี่ม้าไปเลย
Ad-lib อะไร
ใส่หมด
เอออยู่ละอยู่ละ
จบรีจีน
แล้วมงมีข้างเดียวเด้อ
It's my scenario
ยังไม่ซ้ำนะมงถ้ามงตอนจบ
ใช่ไหม
ซ้ำไม่ได้ห้ามซ้ำเป็นไงล่ะจบแล้ว
มันม่วนนะ
เสียงสูงไปเลย
นางหวีดนางกรีดคือมันหูแตกตามที่อยากได้
ใช
ถูก่ไหมแต่ทีเนี้ยสงสัยอะว่าชาวเกาเขาซื้อ ITZY ไหมอะ
เราว่าเพลงญี่ปุ่นคนเก่าไม่น่าฟังนะ
อืม
หรอ
อืม
คือเราอะฟังแล้วไม่ค่อยรู้สึกว่ามันจะเกาหลีหรือญี่ปุ่นกลม
งับคำเอองับคำภาษาไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้นอะ
อ่าใช่
มันกลม
เหมือนเออเหมือนดนตรีมันแรงด้วยมั้งเออ
เหมือนร้องก็ เออ แล้วดนตรีมันเป็นเชิงแบบแนวตะวันออกกลางด้วยปะ
ๆเรารู้สึกว่า
กลองสะบัด
เออ
มันเป็นกองแบบกองลบอะ
เออกลองแบบสะบัดชัยตุงตุง
อืม
ก็กลองลบมาแหละ
กองกูคือกองแตก after school นะบอกว่า
<laughs> แล้วมันกลองลบยังไงวะ
ก็ มันก็ลั่นแต่มัน
อ๋อเดินเดินมาร์ชเหรอ
เดินมาร์ชไปลบนึกออกไหมแต่นี่เป็น
อ๋อเดินมาร์ชเดินมาร์ช
เขาแท็ก
กองสะบัดชัยกูเป็นกอง
แบบบึ้งบึ้งบึ้ง
เหนือ สุด
กูเป็นกองแตกถ้าเต้นอ่ะก็เต้นแตก
ๆเต้นแตกเลย
ตามภาษาทานแอปเปิลอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย่แล้วก็รู้สึกว่าร้องยากร้องตามก็ยาก
ใช อืม ใช่
คือมันต้องแบบ อย่างเงี้ยเหรอ
มันใช้เสียงสูงแบบสะบัดบ่อยอ่ะเออใช่เสียงสูงแล้วสะบัดด้วยเอ๊ะเอ๊ะอยู่เงี้ย
ต้องเบ่งอ่ะเออ อืม
จริงลองไม่ได้ครับปิ้น
<laughs> ร้องถึงแต่ไม่เพราะเลย
ถึงจะไม่พอ
ใช่ถึงแต่ไม่เพอปิ้น
นี่ชอบท่อนก่อน pre-hook แล้วก็ท่อน hook แบบพาขึ้นเลยจริงๆอะตอนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละ ITZY
เออเลย
ทำไมไม่ไปอยู่ในแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ในเวอร์ชันเกาหลี
เราแอบคาดหวังนะเพราะว่าอย่างตอน STAYC อ่ะป๊อปปี้อ่ะก็ไปเป็นซิงเกิลญี่ปุ่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเป็นซิงเกิลเกาหลีนี่
อืม อืม
อืม
ก็เลยแบบแม่เกาหน่อยไหมซื้อหน่อย
เออ
นี่ไงที่อยากได้
เออแต่เนี้ยรู้สึกแปลกกับตัวเองมากเลยอะรู้สึก MV มันแห้งหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนมันเป็นแค่ crop ช่วงเต้นมาแปะกับแบบ
อ่า
beauty shot เฉยๆอะไรเงี้ย
action shot แม่มันยิงปืน
แอคชั่นนี่ดรา
<laughs> ไม่
กระสุน
ม่า
เออมันไม่ใช่แต่ action มันก็ไม่ได้แบบม้วนหน้าแต่มันก็แอบถือโล่อะไรอย่างงี้ไหมแต่ว่าเออกูรู้สึกว่ามันแห้งไปหน่อยไหม
เออ เออ
MV อะ
คิดเหมือนกันฉากมันซ้ำ
มันไม่จุยส์อะ
<laughs> กูชอบมันไม่จุย
เออกูก็ไม่รู้จะคำว่าอะไรมันชืดอะ
เออมันไม่จุยมันไม่จุย
อืมอืม
เออมันไม่จุยส์อะมันก็เลยแบบว่า
จริงๆ
เหมือนดู performance แล้วมี story มาแปะแปะแปะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จริงแอบสงสารอ่ะดูเป็นวงที่คนให้ high expectation เหมือนกันเนาะด้วย
เออเนาะ
อืม
ใช่ไหมคือไม่หรอกคือเราว่าตอนต้นน่ะ ITZY เปิดมาพลังเยอะมาก
ใช่
คนอ่ะคาดหวังกับอะไรอย่างนี้จาก ITZY แต่พอเอาจริงแล้วก็แอบสงสารศิลปินว่าแบบ เหนื่อยบ้างไหมพักไหมคนดี
ใช่ก็เพราะว่าแบบว่าสุขภาพน้องมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วพอแบบว่าเปิดมาแบบเต็มร้อยให้พันร้อยให้หมื่นอะไรเงี้ยพอแบบพอร้อยให้ร้อยอ่ะคนมันก็เลยแบบว่ามันไม่เต็มเหมือนเมื่อก่อนเข้าใจปะ
อืม เออ แล้ว ITZY ก็จะรู้สึกแบบมึงเอาอะไรกับกูอีก
อืม
เออ
<laughs> คำเบาก็ด่าพอมาเหมือนเดิมเอ้า
คำ
MV ไม่จุยซี่อีก
เอออีดอกเกิดเป็น ITZY นี่มันมีเวรกรรมจริงๆอย่างเงี้ย
มันมีความคิดนี้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ
อืม
เพราะว่าพอน้องอาร์มบอกว่า
อืม
โหยดีมากอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นวงที่น้องอาร์มชอบใน gen 3มากๆเข้าใจป่ะเราก็ว่า
อืม
อืม
เพลงยังไงก็ต้องดีอยู่แล้วแต่พอแบบพอ MV มันไม่ถึงอ่ะ ภาพมันไม่ช่วยอ่ะ
แต่แยกชิ้นนะแยกชิ้น
อืม
แยกชิ้นแยกชิ้นแยกชิ้น
ถ้า พูดถึงเพลงอย่างเดียวเนี่ยอุ้ย ช่ำ
แปลก
ทำ
แตกไหนๆก็ไหนๆเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นไปดู dance performance หน่อยไหมล่ะพี่สาว
ไป
ได้ค่ะ
ไปดู performance กัน3 2 1อุ้ยแล้วกล้องขยับด้วยซ้ำ ว้าว
เปิดมาด้วยมง
เราเรื่อง
โหยแชร์ยองขาวมาก
มาก
ตัวเท่าผิวเท่ากางเกงตัวเองแล้ว
ดื่มไฮเตอร์ทุกเช้า 100%
เนี่ยโชว์อ่ะมันเป็นโชว์อ่ะ
จริง
อายุนาผมดำคือถูกต้อง
ทำไมเลียดูเหนื่อยจังเลยลูก
เหนื่อยค่ะ
เดี๋ยวขอดู
เฮ้ยลายมอน เหมือนเป็นกระจกปะในสโนไวท์อะเมื่อกี้
อืม
ซีนเยอะมากแชรยอง
แต่เรื่องมันมีท่อนหนึ่ง
เออ
ท่าสวย
ที่มันแบบ อย่างเงี้ยเดี๋ยวรอฟังมัน
เนี่ย
เออ ว้า
ติดแขกๆอยู่นะท่าเต้นอ่ะ
เธอ มือสวยอะ ที่มันแบบ
วิริยาดูเหนื่อยจริง
ใช่ไหมฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ
จริงหน้านางแบบแววตาไม่มีเลยอ่ะ
เนี่ยเหมือนไม่สบายอะ
เออเออเออมันหมาป่าปะหรืออะไร
รู้แต่ชอบท่อนนี้ หมาป่าหมาป่า
นี่ไง
ชีก็ยังเต็ม
โอ้โหมึงดูแชยอง
อ่ะคอจะหลุดแล้วหนู
จริง
ซีนเยอะเด้อเพลงเนี้ย โอ้
ว้าว
ยูนาแขนข้อศอกเขียวเหรอหรือเป็นที่แสง
มันแบบ มันบีบจมูกร้องจริงอะแก
แล้วตอนเนี้ยกูมองแต่หน้าดีอาร์
อ๋อ
ลุ้นดูไปแล้วลุ้น
เป็นห่วงน้อง
น้องไม่มีแววตาเลย
เหมือนจะเป็นลมแล้วว่าเอาจริง
เออ
ดูดิดูดิดูดิเฮ้ย
เอ๊ะ
เออใช่
ไหวไหมอะ
<laughs> ดูท่าเต้นค่ะทุกคน
มึงน่าเป็นห่วงพูดจริง
อ๋อใช่น้อง
เพราะตอนนั้นเขาไม่
น้องป่วยใช่ป่ะที่น้องบอกว่าน้องหยุดไปอ่ะ
ใช่ วะอันนี้เมื่อกี้สวย มึงดูดิ
เออเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เออแต่ว่าแบบ ภาพรวมพลังทุกคนน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอ่ะ
พลังน้อยมาก
อ๋อ
พูดตรงนี้เลยได้ปะฉันว่าน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงทั้งวงเลยอะ energy แปลกมากอะ
พูดเรื่องชอบ choreograph มากชอบ
เออถูก
ชอบสิ่งที่คิดมามากแต่ว่าเท่าที่ดูเมื่อกี้คือค่อนข้างลุ้นคืออาจจะไม่ใช่แค่ลีอาคนเดียวแต่ว่าเหมือนแบบทุกคนจะมองกล้องหรือจะมองกระจกหรือจะมองอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคอมเมนต์เลยนะ
เรารู้สึกว่า energy แปลกเว้ยแปลกในที่นี้คือมันเหมือน
อืม
เหมือนมันเหนื่อยอะ
เออเหมือนมันเหนื่อยเหมือนมีอะไรในใจตอน
อืม
perform อะแกเข้าใจใช่ปะไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเพราะมันรู้สึกจริงๆนะ
อ่าอ่า ใช่รู้สึกเหมือนกัน
มันดูชืดๆปะ
เออ เออ
เหมือนมือไปนะแต่หน้าแบบ
อืม
มันไม่ได้มีแววตามันมีแบบคนยิ้มมีสีหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนITZYที่เป็นแบบคำก่อนๆอะ get ปะ
มันไม่ได้มาจาก inner ป่ะ
เออ
มันเหมือนคนมี issue ในใจอะ
อืม
ว่ากูพูดจริงๆกูพูด
เออ
อ่า
จริงๆกูพูดจริงๆมันแบบ
อีทีมสองอะเหรอ
ไม่รู้ ถึงพูดตรงนี้เลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่างานศิลปินออกมาแล้วเขา
ไม่จอย
อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าน่าเป็นห่วงมากๆเลยอะเกิดอะไรขึ้น
อืมไม่แน่ใจว่าคือเขาหลายรอบแล้วค่อยอัดหรือว่าอะไรแต่มันดูแบบ energy มัน drop ไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็คือแยกอะ MV อีกนะด้วยความที่ตอนถ่ายอะพลังมันคงอาจจะมีมั้งถ้าพูดถึงซีนเต้นอย่างเดียวอะใน MV อะ
อืมอืม
อืม
คือดีกว่า
อืม
เยอะเลยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบ dance practice ที่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่า ITZY proud ในการทำคลิปวิดีโอ dance practice ออกมามากเพราะว่า
ถูกต้อง
อืม
อ่ะกูร้องสดเลยเป็นไงล่ะอะไรเงี้ย
เออ
คือแบบ แต่ว่าอันนี้แอบรู้สึกว่าแบบ ดูแล้วลุ้นดูแล้วรู้สึกว่า give มาหน่อยอยากได้รับอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าเขา burnout อะ
อ๋อ
เหมือนไม่มีพลังอ่ะส่ง energy ไม่ได้
ใช่ใช่ไม่มีอะไรจะ give แล้วเหนื่อยอย่างเงี้ย
อืม
ต้องเป็นแฮชแท็กว่าเกิดเป็นITZYมันเหนื่อย
นึกออกไหม มึงจริงห่วงคลิปวันนี้ITZYมันเหนื่อย คือพออย่างเงี้ยเป็นห่วงจริงนะว่าไหวไหมอะ comeback ถัดไปจะยังทำไหวกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าเรา
อืม
อืม
รู้สึกว่า
ข้างในอาจจะแบบว่าไม่โอเคแล้ว
เออเรารู้สึกว่าข้างใน broken อะไม่รู้นะ
อันนี้พูดแค่สิ่งที่เห็นนะไม่ถึงพูดแค่ใน
เออ
dance practice คลิปนี้นะบางทีพอผ่านคลิปที่เขาอัดวันนี้ไปแล้วไปขึ้นไลฟ์โอ้โหสนุกเลยอะไรเงี้ย
อาจจะสนุกแล้ว
เออ
อันนี้คือ
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เขาอาจจะแบบว่าปวดท้องแบบ
อันนี้พูดในสิ่งที่เห็น
เป็นวันอ่อม
เออ
เออวันออมแบบกินแกงอ่อมมาแบบเออไม่ออก
แบบ เมนมาให้กูเต้นอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออหรือว่าอัดหลายรอบ
เป็นต้นนึกออกไหม
อัดเอออาจจะอัด 10 รอบแล้วเอ้าเสือกเลือก
แล้วอะไรเงี้ยเออ
take ที่กูแบบไม่แสดงสีหน้าท่าทาง
เออ
เออ
ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช
จริง่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการคาดเดา
อืม คาดเดาคาดเดาจากคลิปที่เห็นแค่นั้น
ใช่
เหนื่อยค่ะ
ใช่ เหนื่อยครับเป็นITZYมันเหนื่อยสำหรับวันนี้
อืม
ต่อใครก็ตามที่แวะเวียนมาดู Jung Sis เป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่องถ้ามีการพูดถึงเรา Twitter อย่าลืมใส่ hashtag
จองเวซิส
จองเวนซิส
#JongWenSis ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า
อัน
อันยอง
อันยอง
ยอง